สุดแรงเกิด EP นี้ขอนำเสนอ 5 อาการคลั่งรัก Limerence หรืออาการคลั่งรัก เป็นคำที่ถูกคิดค้นในปี 1979 โดยนักจิตวิทยาที่ชื่อว่า Dorothy Tennov หลังจากสัมภาษณ์ผู้ที่กำลังมีความรัก และพบว่าคนกลุ่มหนึ่งที่มีระดับหลงรักมากกว่าปกติ แล้วแบบไหนล่ะ ที่จะเรียกว่าอาการคลั่งรัก อาการที่ 1 รับบทนางมโน มโนถึงชีวิตในอนาคตกับเขาที่อยากให้เกิดขึ้น จินตนาการในหัวไปไกลมาก เช่นเห็นภาพแต่งงาน เพียงเขาตอบ DM กลับมา อาการที่ 2 มองข้ามข้อเสีย ผู้ฉันเป็นคนดี ไม่ว่าคนนั้นจะทำอะไรก็ดีไปหมดซะทุกอย่าง พยายามหาเหตุผลมาเข้าข้างได้ตลอด มองข้ามข้อเสียของเขาไปได้อย่างง่ายๆ ทั้งที่ความรักทั่วไป คนเราก็น่าจะมีสติดีพอที่จะมองเห็นข้อบกพร่องของอีกฝ่าย และยอมรับ อาการที่ 3 ใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้ หมกมุ่นแต่กับเรื่องของเขาจนไม่เป็นอันกินอันนอน คิดถึงแต่เขาจนไม่มีสมาธิ เห็นอะไรก็นึกถึงเขาตลอด เหมือนกับพี่ป๊อตที่เห็นทุกอย่างเป็นแน่จริง อาการที่ 4 หึงหวงอย่างหนัก เมื่อเขามีปฏิสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามแค่เพียงเล็กน้อย โดยไม่สนว่าเขาจะเป็นเพื่อนสนิทของเขาหรือใครก็ตาม จนนำไปสู่อาชญากรรมที่เกิดจากความหึงหวงก็ได้ อย่าให้ฉันต้องคลั่งรักนะ ไม่ อาการที่ 5 อารมณ์แปรปรวนง่าย มีความสุขก็เพราะเขา เศร้าก็เพราะเขา โดยที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองให้เป็นปกติได้เลย นั่นก็เพราะว่าเราได้เอาเขามาเป็นจุดศูนย์กลางแห่งจักรวาลของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง และสุดท้ายนี้ถ้าคลั่งรักแล้วมันเหนื่อยก็พัก ถ้าเขาไม่รักก็พอนะจ๊ะ